สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ว่า Divine Universe อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ ใบแรกเลย Know you are loved, be proud of yourself พลังงานแห่งลม ดินและดิน และพลังงานของไฟ See the bigger picture นะคะ ชาวราศีกุมภ์ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเผชิญกับอะไรอยู่ หรือว่าคุณกำลังรู้สึกกับอะไรอยู่ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรมีคุณค่า ที่จะได้รับความสำเร็จ แล้วก็ได้เจอหนทางใหม่ๆในชีวิตจงภูมิใจในตัวตนของคุณ ความขอบคุณตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ใจดีกับตัวเองเยอะๆนะคะ เมตตาตัวเองเยอะๆ ใจเย็นกับตัวเองเยอะๆ ค่อยๆที่จะเหมือนกับว่าเราอาจจะรวดเร็วทำอะไรหุนหันพลันแล่นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะแบบบางทีเราอาจจะแบบไม่มีไม่มีสมาธิอยู่กับตัวเอง ถึงเวลาที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วนะคะ ปล่อยวางกับเรื่องอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจลงไปนะคะ วางเอาไว้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ทีนี้มาดูพลังงานของไพ่สำหรับนี้อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ สิบถ้วย ความสุขค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ การเฉลิมฉลอง ครอบครัวความรัก หรือว่าสิ่งที่คุณมองหา สิ่งที่ฝันและตั้งใจกำลังจะกลายเป็นจริงนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้แฮปปี้กับตัวเอง เต็มอิ่มกับตัวเอง แล้วก็อาจจะแบบ คือคุณคู่ควรอะ ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ก็ตามนะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อเราปล่อยวางกับอะไรบางอย่างที่เรา control ไม่ได้กลับมา control ตัวเอง เพราะเชื่อว่านี่คือสัญญาณของชัยชนะ แล้วก็ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์นะคะ อาจจะได้ถึงเวลาสละโสดแต่งงานมีครอบครัว หรือว่าได้ได้ใช้ชีวิตอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ มีความสุข มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ากำลังที่ตัดสินใจครั้งใหญ่ของชีวิต แพลน การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง หรือว่าเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นความสุขมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ชาวราศีกุมภ์ Strength งดงามมากๆเลย คุณกำลังได้สัญญาณของความแข็งแกร่งนะคะ การเติบโตของคุณหน้าที่การงาน การเติบโตชัยชนะแน่นอนนะคะ หนึ่งดาบคือ Victory ของชัยชนะความสำเร็จ แต่คาดว่าคุณอาจจะวางแผนมานานแล้ว ถึงจะได้ความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้น หรือว่ากำลังที่จะลุยในสิ่งสิ่งนั้นเต็มที่ เหมือนคุณโฮ คุณถือคำตอบไว้อยู่ในใจ และเชื่อว่าคุณกำลังใช้ความแข็งแกร่งของตัวเอง แปดเหรียญ ใช้ความขยัน แล้วก็ใช้ความสามารถของตัวเอง ความอดทนจริงๆที่แบบทำสิ่ง สิ่งนั้นเดิมๆในทุกๆวัน คือความอุดมสมบูรณ์ความสุขของคุณในตอนนี้กำลังนำชัยชนะมาให้กับคุณ นำเงินก้อนใหญ่มาให้กับคุณ นำความสำเร็จแปดเหรียญคือการโฟกัส ชีวิตโฟกัสความเหน็ดเหนื่อยจริงๆ ถึงจะได้เงินก้อนใหญ่มาได้ความสำเร็จมา หรือว่ากำลังที่จะมีโอกาสใหม่ๆให้เกิดขึ้น อะไรบางอย่างที่เป็นเดิมๆซ้ำๆในชีวิตประจำวันของเรานะคะ จะทำให้คุณเข้าสู่ wisdom ของตัวเอง เหมือนกับว่าให้ให้เข้าสู่พลังงานความคิด กระบวนการความคิดของตัวเอง ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังวุ่นวายอะไรอยู่ เรายังค้นหาตัวเองไม่เจอ แต่เราทำงานเดิมๆซ้ำๆ กลับกลายเป็นว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าทำงานเดิมๆซ้ำๆ แต่มันทำให้มีความสุข มันได้เห็นความจริง มันได้เห็นก้อนเงิน คุณก็จะเข้าถึงอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกับตัวเองมากขึ้น เหมือนกับว่าแตกไอเดียนะคะ ไปทิศทางในด้านอื่นของการงาน หรือว่าขยับขยายเติบโตในด้านอื่นๆนั่นเอง คุณถือโอกาสครั้งสำคัญอยู่ The Hermit ภายในใจของคุณกำลังกำลังบอกให้คุณได้ค้นหา หรือให้คุณได้ออกตามหาสิ่งที่คุณรู้สึกมีความสุข ทำงานเหน็ดเหนื่อยเนาะนะคะ เพราะว่าเห็นในการทำงานเหน็ดเหนื่อยต่างๆนานามากมายเลยทีเดียว ทั้งความเบื่อ ทั้งความท้อ ความล้า หรืออะไรบางอย่างที่มีความวุ่นวาย ถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีกุมภ์คุณจะได้สิ่งสิ่งนั้น เหมือนกับว่าคุณโฟกัสการงาน การงาน แล้วก็การเงิน แล้วก็โฟกัสสิ่งสำคัญที่มากกว่า เชื่อได้ว่าราชินีเหรียญคือความมั่งคั่งจริงๆ คือจะได้หยิบจับอะไรที่เป็นของชิ้นใหญ่ หรือว่าจะได้ขยับขยายและก็เติบโตในทิศทางในความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ก็ต้องใช้เวลามากๆเหมือนกัน กว่าที่จะได้สิ่งสิ่งนั้นมา ไม่ได้อะไรมาง่ายๆเลยนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญคือ The World นะคะ คุณกำลังได้ ได้โยกย้ายสู่การเปลี่ยนแปลงสู่ทิศทางของ การเหมือน เหมือนทำสิ่งใหม่ๆ เช่นอาจจะเป็นการเดินทางถึงเวลาพักผ่อนทำงานเหนื่อยแล้วนะคะ ถึงเวลาพักผ่อนเฉลิมฉลองกับตัวเองบ้าง หรือว่าอาจจะแบบ อิ่มตัวกับจุดนี้ ต่อยอดไปสู่จุดนี้ ลองทำงานออนไลน์ดู งาน job งานเสริม job เสริมดู หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับ vlog ดูอะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเป็น The World เป็นสิ่งใหม่ๆ ก้าวใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณได้ ได้ไปสู่ในทิศทางของความ ความสำเร็จอัศวินไม้เท้า นี่คือชัยชนะค่ะ ชาวราศีกุมภ์ เชื่อว่าคุณกำลังเอาชนะความสำเร็จ แล้วก็เอาชนะเป้าหมายความฝันของคุณให้ไปได้ไกลมากๆ เพราะว่าอัศวินไม้เท้าคือแรงกระตุ้นให้คุณเชื่อในความสำเร็จ แล้วก็ความสุขของคุณ และการเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นสามถ้วยนะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากๆเลย ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้ของชาวราศีกุม สิ่งใดจะเกิดขึ้น หนึ่งดาบ ขึ้นอีกครั้ง นี่คือสัญญาณของสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้เผชิญ เชื่อว่าบางอย่างกำลังที่จะเข้ามาหาคุณ คำตอบ การติดต่อ หรือว่าการสื่อสาร หรือชัยชนะความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะมีไอเดียบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณกำลังเผชิญกับความจริง แล้วก็การตัดสินใจในในหนทางของตัวเอง สองเหรียญ คุณกำลังอดทนไว้นะคะ เหมือนกับว่าหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้เราจะจะจัดการยังไงดี ก่อนตัดสินใจชะลออะไรบางอย่างก่อนนะคะ ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเราเองว่าแบบเราจะเผชิญสิ่งนั้นแล้วเราจะเราจะรู้สึกใช่ไหม มีความสุขจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราตัดสินใจแล้วเราจะแบบเราจะวางแผนยังไงต่อไป ถ้ามีอะไรบางอย่างที่คุณกำลังวางแผนต่อไปก้าวไปข้างหน้านะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณพร้อมแล้วจริงๆ อัศวินไม้เท้าเกิดขึ้นอีกครั้ง สัญญาณของชัยชนะและความสำเร็จคุณกำลังเผชิญสิ่งนั้น โอกาสกำลังมาหาคุณ และคุณใกล้เข้าสู่ความสำเร็จแล้วโอกาสต่างๆนั้นที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณกำลังตัดสินใจหรือว่าเผชิญกับอะไร control พลังงานของตัวเอง ใจเย็นนะคะ ค่อยๆตัดสินใจ หรือว่าความท้าทายนั้นกำลังเป็นแรงกระตุ้นให้คุณได้ออกไปสู่ ว้าว ว้าวที่สุดเลย ออกไปสู่คำตอบแล้วก็การสื่อสารที่กำลังจะมาหาคุณ Strength เกิดขึ้นอีกครั้ง เชื่อว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องออกไปจากอะไรเดิมๆเก่าๆแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ก็ตาม ขอให้คุณระมัดระวังสิ่งใด สัญชาตญาณคุณสำคัญมากๆที่จะวัดใจในการตัดสินใจของคุณ วัดใจในการเปลี่ยนแปลงของคุณ และเชื่อว่าคุณกำลัง handle control ในสิ่งสิ่งนั้นอยู่ สัญชาตญาณของคุณกำลังบอกถึงความสุขของคุณอย่างชัดเจน เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข เมื่อไหร่ที่คุณไม่มีความทุกข์นะคะ ความทุกข์หรือความสุขมันมันมามาไปไปนะคะ เหมือนกับว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำบางทีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามีคำถามว่าเรามีความสุขจริงหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าต้องการมีความสุขอะไรที่แบบลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ Six of Cups มีใครบางคนจะกลับมาหาคุณหรือกำลังคิดถึงคุณ ความสุขกำลังมาหาคุณ ความรักกำลังจะมา จะมีความรักเกิดขึ้น จะมีใครบางคนหวนกลับมาหาคุณ จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น หรือคุณกำลังได้พบเจอกับใครบางคนที่ทำให้คุณมีความสุขอีกครั้ง เป็นความรักครั้งใหม่นะคะ ใครบางคนจะหวนกลับมาปรับความเข้าใจหรือเริ่มต้นหรือพูดคุย หรือว่าคุณกำลังได้เดินทาง เอ่อ ได้ตัดสินใจเดินทางไปสู่ในทิศทางของ เหมือนกับว่าหวนกลับไปยังอะไรเก่าๆนะคะ หรือว่าย้อนความรู้สึกกลับไปอะไรบางอย่างของชีวิตของตัวเอง The World เกิดขึ้นอีกครั้ง จริงๆด้วย เหมือนคุณจะได้เดินทางเดินทางไกล หรือว่าได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล หรือว่าข่าวเซอร์ไพรส์ ข่าวที่แบบสิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเข้ามา The Magician สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น The World อิสรภาพของคุณ ความฝันความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คำตอบบางอย่างกำลังจะเข้ามา คำตอบครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจและมีความสุขมากๆ เชื่อว่าคุณกำลังใช้ความสามารถของคุณและไอเดียของคุณ เปิดโลกกว้างมากขึ้น The World มันเป็นอะไรที่ที่ใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามา โลกมีการเปลี่ยนแปลง บางทีบางครั้งสถานการณ์ที่คุณเจออาจจะผลักดันให้คุณเติบโตหรือว่าเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเพื่อความสำเร็จเพื่อความ ก้าวหน้าของชีวิตนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะมีการแต่งงานเกิดขึ้น ความรักครั้งใหม่ หรือว่าพบเจอพบรักอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว คอมมิตเมนต์กำลังจะเกิดขึ้นในความรักความผูกพัน ใครบางคนจะมาหาคุณ Justice เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ The Sun เกิดขึ้นชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว คุณจะได้รับคำตอบหรือสถานการณ์ที่คุณเจออยู่จะคลี่คลายสู่ในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ สู่ทางสดใสความสุขของชีวิตเลยค่ะ ชาวราศีกุมภ์ และนี่คือ you are ready คุณพร้อมแล้ว อยู่ที่คุณตัดสินใจ Recovery คุณจะได้ฟื้นฟู หรือว่าปรับความเข้าใจพูดคุย หรือว่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ เข้าสู่ชีวิตใหม่ที่สดใส The Sun Don't Stop อย่าหยุดนะคะ ลุยค่ะ แล้ว Big Happy Change การเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ความสุขครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ